วิดีโอนี้นำเสนอเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอย นี่คือเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอยของบริษัท Eurobest Technology จำกัด ที่มาพร้อมกับระบบป้อนวัตถุดิบ ขั้นตอนนั้นง่ายมาก เริ่มแรกวัตถุดิบจะถูกปั๊มผ่านท่อไปยังหัวฉีด เพื่อพ่นละอองฝอย ในขณะเดียวกัน ลมร้อนจะถูกพ่นออกมากระทบกับละอองวัตถุดิบ และเกิดเป็นผง ผงดังกล่าวจะผ่านระบบท่อส่งผลิตภัณฑ์และจะถูกดูดไปยังถังเก็บด้านล่าง เราสามารถเก็บผลิตภัณฑ์ดังกล่าว หรือนำไปเข้ากระบวนการผลิตอื่นๆต่อได้ เครื่องจักรนี้ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความปลอดภัย ความทนทาน และความง่ายต่อการใช้งาน มันทำมาจากเหล็กสแตนเลสเกรดอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อป้องกันการกัดกร่อน ชิ้นส่วนต่างๆ สามารถถอดออกเพื่อทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย หากสนใจสามารถติดต่อผ่านข้อมูลข้างต้นได้เลยครับ